จับแล้ว เสือปุ่น เน็ตไอดอลคนดังหัวหน้าแก๊งปล้นเงินล่อซื้อยาไอซ์ห้าสิบกิโลกรัมพร้อมสมุนอ่วมตั้งแล้วสี่ข้อหาหนักเร่งไล่ล่าอีกสองยังหลบหนี จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบนครนายกวางแผนล่อซื้อยาไอซ์ห้าสิบกิโลกรัมมูลค่าหกล้านบาทจากเสือปุ่นคนดังโซเชียลและพวกโดยตกลงนัดดูเงินที่ห้างในจังหวัดนครนายกก่อนบ่ายเบี่ยงไม่ยอมมอบยาที่จัดนัดในห้างงอให้ไปรับยาที่อำเภอบ้านนาเมื่อถึงที่เกิดเหตุขับรถประกบหน้าหลังกระชากสายลับที่เป็นตำรวจลงจากรถใช้ปืนตบก่อนใช้เคเบิลไทยมัดมัดมาอือขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษและสืบจังหวัดนครนายกที่เตรียมพร้อมเข้าชาร์จกลุ่มคนร้ายหนีเข้าป่ากระเจิงรวบไว้ได้เก้าราย นั้น คืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สาม กันยายนที่นครนายกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาจำนวนเก้าคนลงมาจากห้องสอบสวนพร้อมให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าได้ตั้งข้อหาหนักสี่ข้อหาคือ หนึ่ง พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง ทำร้ายเจ้าหน้าที่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ สาม กักขังหน่วงเหนี่ยว สี่ รวมกันปล้นทรัพย์ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดไม่ยอมให้การใดๆกับเจ้าหน้าที่สอบสวน โดยระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวลงมาจากห้องสอบสวนผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามข้อมูลจากผู้ต้องหาทั้งหมดแต่ทุกคนได้แต่เพียงก้มหน้าไม่พูดอะไรในส่วนญาติผู้ต้องหาที่เดินทางมาที่สภ.บ้านนาก็ไม่มีใครยอมให้ข้อมูลใดๆกับผู้สื่อข่าว ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลอีกว่าการก่อเหตุในครั้งนี้มีจำนวน สิบสอง คนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนจับได้สิบคนอยู่ที่สภ.บ้านนาเก้าคนอยู่โรงพยาบาลบ้านนาหนึ่งคนเนื่องจากได้รับบาดเจ็บถูกเจ้าหน้าที่ยิงใส่บริเวณก้นระหว่างยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ระหว่างเข้าจับกุมและหลบหนีไปได้สองคน โดยในส่วนผู้ต้องหาที่หลบหนีสองคนตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทราบแล้วว่าเป็นใครอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี สำหรับผู้ถูกจับกุมตัวหนึ่งในสิบสองคนนั้นมีคนดังโซเชียลหนึ่งคนชื่อเสือปุ่นซึ่งเป็นเน็ตไอดอลถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ในช่วงกลางดึกซึ่งไปพบตัวนอนแอบอยู่ในคูน้ำขณะเจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมและกดดันอย่างหนักทำให้เสือปุ่นได้ยอมขึ้นจากคูน้ำมามอบตัวแต่โดยดีและยังมีอีกหนึ่งคนที่มีบัตรประจำตัวเป็นที่ปรึกษากตตสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ทราบชื่อนายขวัญชัย ทวีสูตร